สวัสดีค่ะ ช่องของรักของหวงมีเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกท่าน ได้รับฟังกันนะคะ ใครที่เข้ามาในช่องของรักของหวงแล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็รับฟังเรื่องที่ ของรักของหวงจะเล่าให้ฟังนะคะ คือมีเหรียญ 25 สตางค์กับเหรียญ 50 สตางค์นะคะ มันมากนะคะ เป็นเหรียญ ทองแดงนะคะ ไม่ใช่เหรียญทองเหลือง นะคะ มันมาก ตึงอันนี้เคยเข้าไปซื้อของในเซเว่น ตึงก็แกล้งถามเขาเล่นๆ นะคะ ว่า รับไหมคะเหรียญนี้ ซื้อของเหรียญ 50 สตางค์กับเหรียญ 25 สตางค์นี่ สองกองนี้นะคะ เป็นเหรียญ 50 สตางค์ทองแดงเพนะคะ หกกองนี้เป็นเหรียญ 25 สตางค์นะคะ ก็เลยถามที่ในเซเว่น ถามเล่นๆ ก่อน ไม่ได้พาเหรียญไปที แต่ก็มีบางเหรียญนะคะที่ดำๆ เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ใหม่ทุกเหรียญนะคะ ก็ถามเล่นๆ ว่ารับไหมนี่ แต่ว่าซื้อของในเซเว่น ตึงก็บอกว่า รับ เอามาเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเราก็เอ็นดูเขาว่าแหละค่ะ แต่ในเซเว่นนั่นคือถ้าคนเข้ามากๆ ให้เขาจะนับเหรียญรวมแล้วได้ไม่กี่บาทนี่ ตึงก็อีนับอยู่ปรือนะคะ เราก็เข้าใจแล้วค่ะ แต่บางเซเว่นนั้นมันจะไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็จะนับ เพราะถือว่าเป็นเบี้ยเหมือนกันนะคะ ก็เลยลองเลย ทีนี้ลองไปที่ตลาดนัดนะคะ ก็พาเหรียญเนี่ยไปซื้อของ แต่ว่านับไปทั้งหมด หลายหนเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่าสามหนเลย สามครั้งเลยนะคะ นับ ก็ใส่ถุงไปเรียบร้อย แยกถุงไปเรียบร้อย เหรียญ 25 สตางค์ เหรียญ 50 สตางค์ก็แกล้งนะคะ ที่จริงใบอันธนบัตรอันมีอันแหละ ไม่ใช่จนถึงขั้นว่าต้องจ่ายเหรียญนี้ แต่ก็แกล้งไปซื้อของในตลาดนัด ก็บอกแม่ค้าว่า วันนี้ไม่ได้พา เบี้ยมาเลยนะคะ มีแต่เหรียญ 25 สตางค์ 50 สตางค์ วางไป แม่ค้าก็ไม่รับ ก็ว่าขี้คร้านนับ แต่ว่าบางมีสองเจ้านะคะที่ทดลอง ไอ้เจ้าหนึ่งก็บอกว่า ขี้คร้านนับ ไอ้เจ้าหนึ่งก็แหลงดี หัวเราะบอกว่าก็มาซื้อวันอื่นพี่เอ้ยยุ่ง เราก็เข้าใจนะคะ สรุปแล้วเบี้ยเวลาเขาทอนมาให้เรานะคะ ก็ทอนได้ทอนดีนะคะ ทีละเหรียญสองเหรียญเราก็เก็บไว้ เก็บไว้ ท่วมบ้านแล้ว มากมายแล้ว พอเราไปซื้อของไม่ใช่ใครๆ รับ เขาว่าเอาตังค์อื่นมาจ่ายแล้ว อย่ามาจ่ายตังค์นี้ นี่ทั้งหมดรวมแล้ว 36 บาทนะคะ 36 บาท ซื้อไก่ทอดได้สักห่อเลยนะคะ 36 บาท หรือซื้อโบ๋ขนมห่อขนมไรได้แล้ว 36 บาท ออมให้ลูกให้หลานกินได้เลยนะคะ แต่เขาก็ไม่รับ จำไว้นะคะ หน้าแตก แต่ว่าจริงๆ อันแกล้งนะคะ ไม่ได้ ถ้าว่าเขารับก็ดีใจแหละ เบี้ยมันจะได้เบาๆ ไป บ่มันเก็บไว้ในกระปุกลุยจะเม็ด นะคะ ก็จำไว้ว่าไปทดลองครั้งที่สองที่เซเว่นแล้ว ถ้าเซเว่นไม่รับอัน ก็ได้รู้ไปแต่เซเว่นวันก่อนก็บอกว่ารับนะคะ เอ่ยชื่อมาเลยนะคะว่าเซเว่นแต่ว่าไม่ได้แหลงอะไรเขาเสียหายนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเขารับนะคะ ก็จะลองไปซื้อของที่เซเว่นดูนะคะ ที่จริงเก็บมันเก็บมากแล้วนะคะ แต่ว่านี่มันเป็นเหรียญทองแดงก็ไม่ได้คัดว่า พ.ศ. ไหน พ.ศ. ไหน ก็ลองใช้ไปเสียมั่งนะคะ เพราะว่ามันมากเกินนะคะ ก็เลยไม่ได้ตั้งใจเก็บไว้มากมายนะคะ เก็บเฉพาะเหรียญที่จำเป็นจำเป็นนะคะ เนี่ยก็เป็นบทเรียนว่าถ้าเรามีเบี้ย แต่ว่าเบี้ยไม่เหมาะสมกับการซื้อของก็ไม่ใช่ซื้อได้นะคะ ไม่ทราบเอาไปไหน เอาไปแลกที่ธนาคารชาตินั้นได้ แต่เบี้ยมันราคานิดเดียวนะคะ 36 บาท ถ้าว่าเราเอาใบที่ขาดๆ เป็นธนบัตรอะไรก็รับทั้งเพนะคะ ธนาคารชาตินะคะ แต่ว่าถ้าที่เหรียญดีๆ แต่เป็นเหรียญราคาถูกๆ 25 สตางค์ 50 สตางค์ก็รู้สึกว่า <laughs> ป้าหน้าหม้อไม่รับเย็บกลับมานะคะ หม้อไม่รับเย็บนะคะ ก็กลับมาบ้านนะ มานั่งหน้าเองนะคะ แต่ว่าจ่ายนั่นแหละ จ่ายธนบัตรนะคะ ก็เลยรู้ว่าเนี่ยคนเราถ้าจนก็ต้องจ่ายเบี้ยเศษ 25 50 สังคมบางแห่งนะคะ ก็รังเกียจนะคะ สำหรับวันนี้ก็เพียงมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แต่ว่าเบี้ยนี้ก็เก็บไว้นะคะ ไม่เสียหายเลย ถ้าว่าต้องการอีเอาเป็นตัวเงิน 36 บาทก็ไปแลกที่เซเว่นนะคะ อาจจะไม่แลกเปล่าๆ 36 ก็ซื้อของ 36 บาท เขาก็คงนับไปเองแล้วว่าไอ้ทอนไอ้คน แต่ว่ามันเป็นเหรียญที่เก่ามั่งใหม่มั่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทนรับฟังช่องของรักของหวง บรรยายเรื่องจริงให้รับฟัง ค่อยเจอกันแล้วในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ